สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเพื่อนซี้ชี้ภัยบุหรี่
เพื่อนซี้ชี้ภัยบุหรี่ฟิว
กับพวกเรา
เลดี้
กาก้านะคะ
อุ้ยเป็นไงคิดถึงคิดถึงไม่เจอกันตั้งหนึ่งอาทิตย์
โอ้ยคิดถึงมากเลย ไม่อยากจะเมามอยนะ อาทิตย์ที่แล้วไปเที่ยวมา
อืม
เที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งมา
อ้อ
ก็แบบว่าเนาะ
เป็นยังไง
เต้นไปเต้นมาปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำก็เลยจะเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้ก็แบบว่า
อ้อ
อุ้ยตกใจมาก คนเยอะมากหน้าห้องน้ำเขาจับกลุ่มกันทำอะไรรู้ปะ
โอ้ ทำอะไร
สูบบุหรี่
สูบบุหรี่
ใช่แล้วคือเราจะไปเข้าห้องน้ำเข้าใจ
อืม
feel ป่ะปวดฉี่มาก
อ่าอ่าอ่า
ก็แบบต้องเบียดเสียดเข้าไปอ่ะคนเยอะจริงๆคือเขาสูบบุหรี่ใช่ป่ะ
ใช่
ปลายบุหรี่ก็มีไฟ
อืม
มันแคบมากแล้วก็อุ้ยเบียดเบียดอุ้ยเราก็กลัวแผลผิวไปโดนแผลจะเกิดแผลผุพองเป็นหนองโอ้
อืมอืม อ่า
ก็แบบก็เลยเริ่มเข้าใจว่าบุหรี่มันมีอันตรายจริงๆทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยเนาะ
ใช่
พูดถึงทางตรงไปแล้วมาทางอ้อมกันมากทีนี้
อืม เออ
เรื่องนี้น่าสนใจมากเรื่องอะไรคะ
มะเร็งจากบุหรี่อาจจะไม่นานอย่างที่คิด
โอ้ยน่ากลัวมาก
น่ากลัวใช่ปะ
เนี่ยเลย
อืม
ล่าสุด นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน เผยว่า
ว่า
บุหรี่ตัวแรกที่เราเริ่มสูบเนี่ยนะ
อืม
จะสร้างสารกระตุ้น การเกิดมะเร็ง
อ๋อ
มันน่ากลัวมากเลยมีการตีพิมพ์ด้วยนะในวารสารเกี่ยวกับพิษวิทยา
อืม
ซึ่งเขาได้ทำการศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลยเรื่อง Polycyclic Aromatic Hydrocarbon หรือที่เรียกว่า
อืม PAH
ใช่แล้วค่ะแล้วสารตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ PAH จะเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์
เฮ้ยมันเป็นไงอ่ะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์
ก็ยกตัวอย่างเช่นการเผาไหม้ของเครื่องยนต์หรือการเผาไหม้ของบุหรี่มีค่าอัตราการเผาไหม้ที่เท่ากันเลย
เฮ้ยน่ากลัวเท่ากันเลยเหรอ
อืมรถยนต์คันเบ้อเริ่มกับบุหรี่หนึ่งมวนมีอัตราการเผาไหม้ที่เท่ากัน
เฮ้ยน่ากลัวมาก
แค่นั้นยังไม่พอเซลล์ภายในในร่างกายของเราจะทำการเปลี่ยนสารเคมีตัวใหม่ขึ้นมาและส่งผลร้ายต่อ DNA ของเราทำให้เราอาจเป็นมะเร็ง
เฮ้ยอะ
แค่มะเร็งยังไม่พอผิวหนังของเราก็จะหย่อนคล้อยก่อนวัยด้วยนะ
เฮ้ย รับไม่ได้
อืมรับไม่ได้
ทำไงดีมีวิธีแนะนำปะ
อ่ามีวิธีแนะนำก็คือเลิกสูบบุหรี่ซะ
ง่ายขนาดนั้น
ใช่ง่ายนิดเดียวเอง
แค่เราเลิกสูบบุหรี่
อืม
เนาะแล้วก็อยากฝากว่า
สูบบุหรี่หนึ่งมวนก็สามารถฆ่าชีวิตของคุณได้
อยากให้คิดแล้วก็นำไปปฏิบัติตามนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา
Lady
กาก้าขอลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ